เดิมๆ Zoomer X คันนี้วิ่งได้เท่าไหร่นะครับ หลังจากที่เรา ลองไปวิ่งมานะครับ รถวิ่งอยู่ที่ เก้าสิบหก ร้อนเหลือเกินครับอากาศ เดี๋ยวเราลองขูดชามดูนะครับว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่ จะมาถอดชุดชามหลังออกก่อนนะครับ คัดออกนะครับ จับไว้หน่อย เรียบร้อย มีแหวนหนึ่งตัวนะครับ นะครับแหวน จะมีแหวนนะครับ มีแหวนรอง นี่นะครับ อันดับแรกเราก็ลองเช็คลูกยางนะครับ ว่ามันสั่นได้หรือเปล่า อ่า อย่างเงี้ย ต้องเปลี่ยนใหม่ นะครับ ลูกยางสั่นละ สั่นละ เอาเป็นว่าเราจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ว่าเราจะไล่ข้างอย่างเดียวนะครับ แต่เราเจอปัญหาฝนตก น้องมาทำฝาน้ำมันหายนะครับ น้ำเปล่าเข้าหมดเลยไอ้โชคหยิบอันนั้นให้ เป็นขวดน้ำมันยังไม่ออกมาเลยครับ ยาวเลย ไล่เม็ดนึกว่าทำเครื่องเลย ครับผมหลังจากเมื่อวานที่เรา จะไล่เม็ดไล่ชุดข้างกันนะครับ แต่ว่าฝนดันตก ทำให้น้ำเปล่าเข้าไปในถังน้ำมันนะครับ น้องผมไปเติมน้ำมันและลืมฝาถังน้ำมันไว้ เมื่อวานดันฝนตกน้ำเข้าเต็มถังเลยครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะประกอบและสตาร์ทเครื่อง เดี๋ยวรอดูตอนประกอบเสร็จนะครับ อ่า นี่ก็คือสภาพ น้ำมัน
สามขวด
เหลือน้ำมันอยู่แค่นี้ น้องบอกเติมน้ำมันเต็มถังเลย ส่วนการเรียงเม็ดของผมนะครับ ผมก็จะเรียงเป็น สิบสาม เก้า นะครับ สิบสาม เก้า หนักขวานะครับ เบาซ้าย หมุน หนักขวา เบาซ้าย